ครับ สวัสดีครับม่อนและคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยยืนยืนทรงๆบริเวณนี้แต่ว่าวอลลุ่มบางมากนะคะเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับ เกิดอะไรขึ้น ก็จริงๆถามว่าวันนี้การ sideway ในกรอบแคบๆ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ ทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด วันนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันได้แล้วแรงขายที่เกิดขึ้นเนี่ยออกมาไม่มากนะครับทำให้แนวโน้มในระยะสั้นนะครับ ยังมีโอกาสขึ้นต่อได้ครับ
อ๋อ ค่ะ วอลลุ่มมันน้อยใช่
ใช่ครับ วอลุ่มน้อยหลังจากที่ขึ้นแรงสะท้อนว่าแรงขายมีน้อยครับ
อืม เออเออมีน้อยเนาะ มันน่าจะหมดไหมเนี่ย
เอ่อยังยังไม่แน่ใจครับเผื่อมีก๊อกสองก๊อกสามแต่นี่เรามองทีละช็อตไปอะครับ เพราะอย่างน้อยอย่างที่ guideline ไว้เมื่อเช้านะครับ หุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับ จะจะเป็นตัว
ค่ะ
key หลักนะครับ ว่าตลาดจะขึ้นต่อได้หรือเปล่า ซึ่งวันนี้ก็เห็นว่าตัวของ KBank กับ เอส ซี บี ก็ยังสามารถขึ้นต่อได้นะครับ อาจจะมีแรงขายสลับมาในกลุ่มพลังงาน แต่ก็ถือว่ายังมีแนวโน้มที่ค่อนข้างดีครับ
ค่ะ ก็มองว่ากลุ่มแบงก์ทรงๆยันยังตลาดยันตลาดได้นะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ไม่ให้หลุดต่ำกว่า
อืมค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ลงไปนะครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เป็นแนวแนวรับนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่
ค่ะก็ถือว่าดีกับการเคลื่อนไหวตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ ถือว่าดีครับ อย่างน้อยมันก็มีหุ้นเก็งกำไรให้เล่นบ้างนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยาก อาจจะหายากอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็ยังคิดว่ายัง ยังพอเป็นแนวโน้มที่ยังค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแนวโน้มค่อนข้างดีที่คุณธีรศักดิ์มองทางด้านเทคนิคนะคะ
ครับผม
คุณผู้ชมนะคะ รวมทั้งวอลลุ่มด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ในส่วนของทางด้านหุ้นที่เราตามเมื่อเช้านะคะ คุณธีรศักดิ์คะ
ครับ
หลายๆท่านฟังไม่ทันตอนเช้า
ครับ
เราจะ follow up ต่อนะคะ เย็นนี้ก็คือหุ้นที่เราตาม
ครับ เราตามอยู่ สาม ตัวนะครับก็คือตัวของ
สามตัว
Solar Unique แล้วก็ที
ค่ะ
พี ไอ Poline นะครับ
ค่ะ
ก็ตัวของ Solar เนี่ย ผมรอนะครับ ก็คือให้ทะลุผ่านแนวต้านที่ หกจุดสาม ก่อนนะครับ จะเป็นจังหวะของการ follow buy นะครับ
ที่ที่ หกจุดสามศูนย์ นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ พอดีมันมีกอง offer หนาอยู่ค่อนข้าง ค่อนข้างจะหนาเกือบล้านหุ้นนะครับรอให้ผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับ
ไม่ไม่
จะเป็นสัญญาณที่ดีครับ ว่าอย่างน้อยไม่เห็น ไม่เห็นคนขายละ เราก็ค่อยเข้าไปซื้อได้นะครับผม
อืม โซล่านี่ยันตรงนี้มาโดยตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะนั้นมัน มันก็เลยแกว่งในกรอบแคบๆอะครับผม แต่ว่าการทะลุผ่าน
อืม
หกจุดหนึ่งศูนย์ หกจุดสองศูนย์ มาได้เนี่ย ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ อย่างน้อยเราเห็นว่าแนวโน้มขาลงเนี่ยน่าจะสิ้นสุดไปแล้ว ต่อจากนี้ไปก็คือไม่ไซด์เวย์ออกข้างก็จะเป็นขาขึ้นไปได้นะครับผม
เฉพาะตัวโซล่านะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม ค่ะ พอดี
ครับ
ระบบมันติ้วๆอยู่นะคะ คุณผู้ชมเลยไม่ขึ้น
อ๋อครับผม ครับเอาอีกตัวนึงดีกว่าครับอีกตัวนึงดีกว่าครับว่ายังมันยังไม่ทะลุครับรอทะลุหกจุดสาม
ค่ะค่ะ ค่ะ
จะเป็น follow buy ครับไม่มีปัญหาครับตัวนี้
ค่ะ อีกตัวตัวไหนคะ
ครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว Unique นะครับก็ Unique ก็ถือว่าพอพอใช้ได้ครับพอใช้ได้ครับตอนนี้อยู่ที่แปดจุดสี่ศูนย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็
แปดจุดสี่ศูนย์
ขยับขึ้นมาได้นะครับต้านแรกอยู่ที่ แปดจุดห้า แปดจุดสี่ห้า ถึง แปดจุดห้าศูนย์ นะครับก็อาจจะแบ่งขายสักครึ่งหนึ่งตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ลุ้นแนวต้านถัดไปที่ประมาณ แปดจุดเก้า ถึง เก้า บาทตรงนั้นก็ขายหมดแล้วกันครับผม
ถึงเก้าบาทขายหมดนะฮะสำหรับ Unix Construction นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อีกตัวหนึ่ง ที พี ไอ Poline ยังยืนกลับมาที่เดิมนะฮะ
ครับ เทียโพลีนก็ การทดสอบ สิบสองจุดห้า แล้ว volume ก็ออกมาสักระยะหนึ่งผมคิดว่ายังไม่ต่ำกว่า สิบสอง บาทเนี่ยก็ยังคิดว่ายังเป็นจังหวะของการเข้าซื้อได้ครับ
ตามต่อนะฮะ ที พี ไอ Poline สิบสอง บาทนะฮะตอนนี้ที
ใช่ครับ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 
พี ไอ Poline นะฮะเดี๋ยวจะดูว่ายืนที่บริเวณไหนอยู่นะคะ
สอง สองอยู่นะครับก็ทดสอบ สิบสองจุดห้า
อ๋อ
แล้วแต่ว่าถ้าดูจากในแง่ของ indicator ครับก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับผมเพียงแต่ว่ารอให้มันทะลุ สิบสองจุดห้า ครับเดี๋ยวจะมีพวกเข้ามาช่วยเองครับ
พวกไหนอะ
พวกไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้ก็คืออ่าผมคิดว่ามีโอกาสทะลุค่อนข้างสูงครับผมดูจากฟอร์มในตอนนี้ครับ
ฟอร์มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมอืมได้ค่ะคุณธีรศักดิ์สามตัวเราจะตามกันพรุ่งนี้ต่อใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะส่วนเซ็ตก็สบายใจนะที่ยืนทรงยันกันได้เซ็ตไม่น่าไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นในสิบนาทีต่อจากนี้
อะไรนะครับ อ่า อ๋อก็ถ้าดูในแง่ของ ที เอฟ เอ็กซ์ ที่ที่บอกไว้เมื่อเช้านะ
ค่ะ
ที่ลงมาทดสอบอ่าแปด เก้าแปดสอง เก้าศูนย์แล้วก็บีบกลับขึ้นไปไม่หลุดหนึ่งไม่หลุด เก้าเจ็ดสี่ ที่ให้ไว้นะครับก็โมเมนตัมยังมีโอกาสขึ้นต่อนะครับทีนี้ต้านแรกจะอยู่ที่ เก้าเก้าศูนย์ ครับอาจจะเป็นจังหวะขายทำกำไรก่อนได้ครับ
อืมเก้าเก้าศูนย์ขายทำกำไรนะฮะสำหรับท่านที่ลองมานะคะ
ใช่ครับ ครับผม
อืมค่ะส่วนทองคำนะฮะ
ทองคำก็
ขอตามต่อ
ทองคำก็ยังลงมาทดสอบแนวรับนะครับหนึ่งเก้าหกห้าก็ตรงนี้ถ้ายังไม่ได้ลองเลยและสนใจผมคิดว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจอยู่ครับ
ค่ะ บริเวณหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์นะฮะ
อ่าตัวของเดี๋ยวนะครับโทษครับ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ rebound ขึ้นมาโอเคก็ยังคิดว่า
ค่ะ
มีโอกาสนะครับทดสอบระดับหนึ่ง หมื่นเก้าพันเก้าถึงสองหมื่นอยู่ครับผม
หมื่นเก้าพันเก้าร้อยถึงสองหมื่นบาทนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับยังมียังมีโอกาสขึ้นได้ครับ
ค่ะ ทองคำนะคะ
ครับผม
อืมได้ค่ะค่ะคุณธีรศักดิ์ค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ ครับผมขอให้โชคดีครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะได้ค่ะ
โชคดีครับผม
ตลาดยังไม่ปิดนะคะ